สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมลชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะมาพาทุกคนทานข้าวนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ทานข้าวมื้อเย็นนะคะ วันฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนะคะ ข้างนอก มาค่ะ ทานข้าวด้วยกัน มีแกงจืดหน่อไม้ มีตำถั่วนะคะ มีตำถั่ว ตำถั่วแล้วก็มีไก่ย่าง แล้วก็หมูทอดนะคะ เอาตำถั่วก่อนเลยแล้วกันนะคะ ตำถั่วค่ะ ตำถั่ว แซ่บๆค่ะ แซ่บๆด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ตำเองนะคะ ตำเองอร่อยเองนะคะ หมูทอดนะคะ หมูทอด หมูสามชั้นทอดนะคะ แล้วก็คลุกกับกระเทียม แล้วก็หอมผักชีนะคะ อันนี้ซื้อมานะคะ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าว ทำเฉพาะตำถั่วนะคะ อ้าว จิ้ม จิ้มอันไหน อันนี้นะคะ หมูทอด ที่จริงเป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ แต่ก็ลองจิ้มดูเนาะ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อร่อยนะคะ อร่อย ฝนตกนะคะ ฝนตกตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วแหละ ตอนนี้ยังตกอยู่เลย ต่อไปก็เป็นแกงจืดนะคะ แกงจืด แกงจืด แกงจืดหน่อไม้นะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน แกงจืดหน่อไม้ก็ซื้อมานะคะ วันนี้ก็ตำถั่ว ตำถั่วแซ่บๆเลยนะคะ ทำอย่างเดียวนะคะวันนี้แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปตำถั่วเนาะ หิวข้าวมากนะคะ ก็เลย รีบทำนะคะ รีบทำรีบมากินเนาะ กินรอพ่อบ้านนะคะ พ่อบ้านยังไม่กลับเลย ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้ว กินรอพลางๆก่อนนะคะ หิวก็เลยกินก่อน <laughs> ฝนก็ตกไม่หยุดเลยฝนอากาศเย็นๆมากๆเลยนะคะ ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง ไก่ย่างจิ้ม อันไหนดี อันนี้ละกันนะ แซ่บๆ น้ำจิ้มแซ่บ ส่วนสีส้มๆนั่นคือเป็น น้ำจิ้มไก่เนาะ น้ำจิ้มไก่โดยเฉพาะเลย อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้น่าจะเป็นแบบซอสพริกนะคะ สีส้มๆ ตามด้วยตำถั่วนะคะ ตำถั่วค่ะ แซ่บมากเลยค่ะตำถั่ว ไก่เขาก็ จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำ น้ำจิ้มแจ่วเขาอร่อยดีนะคะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ แซ่บๆค่ะ แซ่บๆ แซ่บๆเลยนะคะ หมูทอดนะคะ หมูทอดก็จะมีนี่ค่ะ เขาจะมีแบบใส่กระเทียม แล้วก็พริก พริกขี้หนู แล้วก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอม น่ากินมากเลยนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ฝนตกยังไม่หยุดเลย ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมลชาแนลด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนทานข้าวกันนะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขกับมื้ออาหารอร่อยๆในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ